ถ้าพี่ๆนะคะสนใจเป็นโปรดาวเริ่มต้นหรือโปรดาวพร้อมแต่งแบบนี้เลยนะคะ ติดต่อที่อาชีได้เลยค่ะ ที่เบอร์ ศูนย์ หก สอง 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 เก้า สอง ห้า สี่ สี่ นะคะ วันนี้อาชีจะมาบอกพี่ๆค่ะว่า ในรถคันนี้มีการตกแต่งอะไรกันบ้างที่ดูหล่อเท่กันขนาดนี้นะคะ เริ่มจากด้านหน้ากันเลยนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นกระจังหน้า เอฟ โฟร์ อาร์ ดี ค่ะ ยอดฮิตที่พี่ๆเห็นกันบ่อยๆนะคะ พร้อมไฟ mini light สามดวงนะคะ เป็นไฟสีส้มสวยๆแบบนี้เลย หรืออยากจะเลือกอีกโทนสีหนึ่งก็ได้ จะเป็นโทนสีขาวนั่นเองค่ะ ตัวนี้นะคะกระจังทำด้วยตัวอักษรสีดำเงานะคะ แบบเดียวกับตัวรถนะคะ และที่สำคัญนะคันนี้ที่ดูหล่อและแน่นขนาดนี้นะจะเป็นเซ็ตช่วงล่างด้านข้างนั่นเองค่ะ ตรงนี้นะเสริมเป็นคิ้วซุ้มล้อแบบเพิ่มหมุดค่ะพี่ๆเพิ่มความดุดันให้กับตัวรถได้เลยนะ และที่สำคัญส่วนล้อเนี่ยอยากจะบอกค่ะว่าเป็นล้อออฟเซ็ตลึกๆเลยนะ ใส่ทีนะเวลาวิ่งเนี่ยดูแบบเรียกว่ารถเนี่ยต้องหลบกันเลยทีเดียวนะคะ กับตัวแม็กของ A Vampire ก้าน Y สีดำด้านค่ะ และตัวแม็กเนี่ยออฟเซ็ตอยู่ที่ลึกลบ สี่สิบสี่ เลยนะ เรียกว่าออกมายื่นกำลังสวยๆเลยนะคะ แล้วก็ตัวยางเนี่ยเป็นยางประเภท เอ็ม ที ด้วยนะคะ เรียกว่าส่งเสริมตัวล้อให้ดูดุดันไปอีกนะ กับซีรีส์ยาง สามสิบสามคูณสิบสองจุดห้า อาร์ ยี่สิบ ค่ะ ดอกยางลึกหนาสวยๆเลยนะคะ และที่สำคัญนะพี่ๆ มีการยกด้วยนะคะทำให้ตัวรถเนี่ยดูสูงขึ้นมาอีกนะคะ ด้านหน้า สาม นิ้ว ด้านหลัง สอง นิ้วนะคะ และที่สำคัญต้องใส่ค่ะ ปีกนกปรับองศาของออปชันนะ กับลูกหมากกันโคลงนะ เพื่อทำให้ตัวยางอยู่กับเราไปนานๆนะทำให้หน้ายางเขาเรียกว่าสม่ำเสมอกันนั่นเองค่ะพี่ๆค่ะ ด้านข้างนะ ถ้าอยากให้เต็มๆนะคะ สามารถใส่สติกเกอร์แบบนี้เลยนะคะ สติกเกอร์ที่ลูกค้าเลือกนะคะ ตรงนี้จะเป็นลายกระทิงค่ะ แล้วก็มีลายโคนยาวไปถึงด้านท้ายนั่นเอง หรือพี่ๆอยากจะ custom นะคะ ใส่เป็นลายที่เป็นพี่ๆเองก็ได้เนาะ เป็นตัวอักษรหรือโปรโมทตัวบริษัทใส่เบอร์โทรก็ได้นะ เรียกว่ามีลายให้เลือกเยอะกันมากจริงๆค่ะ นิดนึงค่ะ ด้านบนนะมีด้วยนะคะ ตัวนี้เป็นราวหลังคาแต่งนะคะทำให้ตัวรถเนี่ยดูสูงขึ้นไปด้วยนะ ตรงด้านบนนี้นะคะ สามารถทำได้เป็นดำด้านดำเงาแล้วแต่ความชอบของพี่ๆได้เลยนั่นเองค่ะ ส่วนท้ายนะคะก็ไม่ว่างค่ะ เติมตัว roll bar เหล็กของ ที ที วาย นั่นเอง จริงๆมีให้เลือกหลายแบรนด์นะคะ แต่ว่าแต่ละแบรนด์เนี่ยเขาเรียกว่า signature นะ หน้าตาก็ต่างกันแล้วแต่ความชอบของพี่ๆเลยเนาะ ตัวนี้เป็นทรงยาวท่อเดี่ยวนะคะ ก็มีความแข็งแรงทนทานเช่นกัน แล้วก็มีไฟเบรกดวงที่สี่นะติดที่ตรงกลางให้ด้วยค่ะ ด้านท้ายนะ ถ้าพี่ๆอยากจะให้เต็มอีกนิดนึงนะ ติดอะคริลิกได้เลยนะคะ ตัวคำว่า Ranger แต่ถ้าไม่ชอบนะ ดูแบบโล่งๆแบบนี้ก็สวยงามไปอีกแบบหนึ่งเช่นกัน กับรถสีดำนะคะ ในราคา แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนั่นเองค่ะพี่ๆค่ะ อันนี้นะคะเป็นแค่หนึ่งในการแต่งรถเท่านั้นนะ ถ้าพี่ๆอยากได้นะคะ สามารถโทรติดต่อมาที่ตั้มกับอาชีได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ หก สอง ค่ะ สอง สอง เก้า สอง ห้า สี่ สี่ นะคะ รถแต่งหล่อของ Ford ของเรานะคะ รอพี่ๆเป็นเจ้าของอยู่นั่นเองค่ะสำหรับวันนี้ชี้ไปแล้ว สวัสดีค่ะ
What it feel like to see the truth and still ignore it? Whether in denial or out of it, it's still important. I'm from where they sold men, secrets only told friends. Dusty church with old hymns, twenty-fours and chrome.